After Work กิจกรรมหลังเลิกงานที่ส่งต่อสาระ และแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับคุณ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ After Work ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ คุณอยู่กับ After Work นะครับ วันนี้ผมจะทำแรปสลัดซอสอะโวคาโดครับ อันนี้คือส่วนผสมที่ผมจะทำนะครับ มีแผ่นแรปบาโลน่าไก่ แล้วก็สลัดครับ แล้วก็จะมีอะโวคาโด แล้วก็โยเกิร์ตครับ และอีกอย่างก็คือน้ำผึ้งนะครับ ที่จะทำเป็นซอสอะโวคาโด โยเกิร์ตตัวนี้นะครับ แนะนำเลยครับ ดีมากๆเลยครับ มาเริ่มขั้นตอนแรกเลยครับในการทำซอสอะโวคาโด อันดับแรกผมจะปอกอะโวคาโดแล้วก็ฝานเอาเนื้อออกมานะครับ ใส่ในชามในถ้วยที่เตรียมไว้ ผมใช้จำนวนหนึ่งลูกนะครับ ก็อะโวคาโดนี้ซื้อมาจาก Tesco Lotus ครับ ก็คุณภาพดีครับ จากนั้นผมจะใส่โยเกิร์ตสองช้อนครับ ลงไปในอะโวคาโดที่ปอกไว้สักครู่นะครับ ต่อมาผมจะใส่น้ำผึ้งครับหนึ่งช้อน ถ้าเพื่อนๆต้องการที่รสชาติที่หวานมากหน่อยก็ใส่สองช้อนนะครับ ผมใส่แค่ช้อนเดียวครับ เพราะว่ากำลังคุมน้ำตาลอยู่ครับในช่วงนี้ จากนั้นนำส่วนผสมทั้งหมดมาปั่นให้เข้ากันครับ เราก็จะได้เนื้อซอสอะโวคาโดที่ละเอียดและน่ากินครับ ขั้นตอนต่อมาเอาแรปมาอุ่นครับให้ร้อนประมาณหนึ่งโดยใช้กระทะ แต่เพื่อนๆสามารถใช้กระทะที่ใหญ่ได้หน่อยนะครับ เพื่อในการพลิกกลับด้านได้สะดวกครับ อันนี้ผมมีกระทะเล็กเลยใช้อันนี้ไปก่อนครับ จากนั้นนำโบโลน่าไก่มาทอดนะครับสักสี่ชิ้น เพราะว่าเราจะใช้ในการห่อแรปละสองชิ้นครับ ทอดจนกว่าจะสุกนะครับ ไปเรื่อยๆ ขั้นตอนต่อมานะครับนำแผ่นแรปที่ทอดอุ่นจนสุกมาผ่านะครับ ตามในคลิปเลยครับ เพื่อที่เราจะพับได้นะครับ นั้นจัดวางส่วนผสมที่ต้องการนะครับในการห่อแล้วก็พับครับ ผมจะใช้ตัวซอสอะโวคาโดที่ทำเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ผักสลัด ทูน่า แล้วก็ โบโลน่าไก่ครับ แล้วก็ พริกห่ออย่างที่ในคลิปนะครับ เราก็จะได้ แรปสลัดเรียบร้อยแล้วครับ และแล้วก็เสร็จนะครับสำหรับการทำแรปสลัดซอสอะโวคาโดครับ เพื่อนๆสามารถลองทำตาม เป็นมื้อเช้าหรือว่าห่อใส่กล่องไปทานที่ออฟฟิศหรือว่าที่โรงเรียนได้นะครับ เอาละครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ในตอนที่สี่นะครับ ในช่วงของช่องย่อยนะครับ After Work ข้าวกล่องออฟฟิศครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ แล้วรับชมงานใหม่ในคลิปหน้านะครับ ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์นะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ After Work ขอบคุณมากนะครับ
After Work กิจกรรมหลังเลิกงานที่ส่งต่อสาระ และ แรงบันดาลใจดีๆ ให้กับคุณ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ After Work ด้วยนะครับ